ทะเลสาบ ดูที่ทิ้งขยะค่ะ มีตลอดทางเลย
Pauline, viens, on mange.
สนนี่มัน สู้กับ แดดจริงๆนะคะแดด ไม่ถึงมันก็พยายาม ยืดตัวให้ถึง แดด โอ้ดอกไม้สวยมาก ดอกสีม่วง โอ้ ดูค่ะข้างบนก็คือหิมะยังไม่หมด ยังสวยอยู่เลย สนกระสูดแดดอิหลี หันหน้ามาสิ มีที่เช่าเรือด้วยค่ะ1 ชั่วโมง36 1 ชั่วโมงเลยนะคะ1 ชั่วโมง36 ฟรัง ขึ้นได้4 คน นั่งได้4 คน1 ชั่วโมง36 ฟรัง4 คน สุดแล้วค่ะ โอเค